สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 ครับอ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดกันนะครับขอบคุณข่าวสดครับ บิ๊กตู่เมินผลโพลเวียนหัวโวยปรับเปลี่ยนทุกวันนะครับ บิ๊กป้อมฟิตขึ้นรถไฟไปโคราชรับจดหมายฉบับ 10 โวผลงาน แก้สูตรเลือกตั้งข้ามขัดแย้งเศรษฐาเขินนั่งเก้าอี้ทักษิณ ปูเย้ยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแค่เรือเล็กบิ๊กตู่ไม่สน ผลโพลเวียนหัวตัวเลขเปลี่ยนทุกวัน ยกทัพรวมไทยสร้างชาติขึ้นเชียงใหม่ชิมข้าวซอยร้านดัง จับข่าวคุย ชาวม่อนแจ่มด้านบิ๊กป้อมออกจดหมาย ฉบับ 10 โวรัฐธรรมนูญสูตรเลือกตั้งเป็นผลก้าวข้ามความขัดแย้งอ่ะก็แน่จริงก็ บอกไปเลยว่าจะไม่ให้สว250โหวตให้ประยุทธ์ประวิตร โหวตได้เลยผลมติชนเดนิวรอบ2สแกน4คำตอบสสเขตปาร์ตี้ลิสต์กากบาทให้พรรคใดหนุนนายกคนไหนสวควรมีท่าทีเช่นไรนะครับ คุณเศรษฐาทวีสินครับสภากาแฟ เศรษฐาทวีสินพร้อมแกนนำเพื่อไทยร่วมสภากาแฟที่ตลาดโพชัยจังหวัดหนองคายโดยชาว บ้านระบุนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับสองพี่น้องอดีตทักษิณยิ่งลักษณ์เคยนั่งมาแล้วนะครับ จับตากกต.ในสมรภูมิเลือกตั้งแม่จีจี้ยันเองอีคิวตายจริง จัดพิธีเผาศพวันนี้ ใช้ไฟฟ้าพีคสุดทำลายสถิติ 14.56 น. 21 เมษายนครั้งที่ 6 ในรอบปีไทยร้อนตับแตก ความต้องการใช้ไฟฟ้าพีค สูงครั้งที่ 6 นะครับ บุก8ริ้วนะครับธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล ขึ้นรถแห่เดินสายปราศัยช่วยผู้สมัครสสในจังหวัด ฉะเชิงเทราท่ามกลางชาวบ้านฟังนโยบายจำนวนมาก 25 จังหวัดอันตรายกทมค่า UV พุ่งนะครับ ภาพสุดท้ายภาพวงจรปิดขณะที่จีจี้เน็ตไอดอลสาวลงไปรับอิคคิว แฟนหนุ่มนักเรียนเตรียมทหารขึ้นมาคอนโดรูขณะก่อนทั้งคู่เสียชีวิต ขณะที่แม่ของจีจี้ตำรวจยืนยันอิคคิวตายแล้วจริงๆไม่ได้ตายทิพย์อย่างที่โลกโซเชียล ตั้งข้อสงสัย จับตากกต.ในสมรภูมิเลือกตั้ง66นะครับ ไปดูหน้า3ครับพญาไม้มาดูพญาไม้ นักข่าวอาวุโสนะครับระดับทำข่าวการเมือง50ปีมาดูแกเขียนยังไงบ้างนะครับ ร้อนแรงกว่า อากาศที่สกปรกร้อนแรงกว่าอากาศสกปรกกว่าฝุ่น PM 2.5 การเมืองไทยเรื่องการเลือกตั้งกำลังขับเคี่ยวอยู่ณขณะนี้ ใน22วันข้างหน้าก็จะถึงเข้าคูหา กาเบอร์หย่อนบัตรสำรวจ สารพัดโพยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไป เพื่อไทยยังคงนำแป้นเป็นผู้นำแต่จะทะลุถึง250สสหรือไม่ทายยาก เพราะตัวแบ่งคือพรรคก้าวไกลทำให้ภูมิใจไทยมีสสเก่าและเสบียงกลางมากมายจะได้ประโยชน์ ตัวตัดคะแนนภูมิใจไทยกลายเป็นชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ฉายากับบีมือเดียวจอมพิฆาตข่าวว่าเย็นนี้จะเข้าพื้นที่กาญจนบุรี เขย่า5เก้าอี้ของครูใหญ่ สถานการณ์เลือกตั้งกาญจนบุรีมี3พรรคชิงปักหมุดเพื่อไทยยังเดินนำตามด้วยภูมิใจไทยพลังประชารัฐ ส่วนพรรคอื่นๆยังไม่ต้องกล่าวถึงครับ สำหรับพื้นที่กรุงเทพคุณพิยไม้นะครับบอกว่าเมืองหลวงสู้กันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล และจะมีรวมไทยสร้างชาติขอลุ้นส่วนไทยสร้างไทยกับประชาธิปัตย์ต้องลุ้น จากโพลมติชนเดลินิวส์รอบ2ถามว่าประธานรัฐสภาคนใหม่ ใครจะตอบว่าเป็นสุชาติตันเจริญที่มั่นหมาย แต่ที่จะใช่ หัวหน้าพรรค เพื่อไทยชลน่านศรีแก้วน่าจะเหมาะกว่าด้วยดีกรีระดับหัวหน้าพรรค ก่อนเลือกตั้งยืนยันชัดถ้อยชัดคำเสียงแข็งไม่สังฆกรรมกับคนยึดอำนาจแต่พอเข้าสภาก็ว่า ผมจะปกป้องบิ๊กตู่ถึงที่สุด ประเทศชาติต้องเดินหน้าต่อประชาชนอย่ายึดติด ถ้าไม่พอใจก็อย่าเลือกผมถามรองหนูอนุทินนะฮะจำได้ไหมใครพูด หนับหนุนเงินดิจิตอลมันไม่ใช่เงินกระดาษแต่มันคือโอกาสยกระดับซื้อขาย ในเผ่าพงรากหญ้าดังนั้นมือไม่พายยาวเท้าราน้ำยกบริษัทเวียดนามทำสงครามชนะอเมริกาที่นั่นวันนี้ไม่มีฐานเกณฑ์ ปีนี้ฐานสมัครใจประเทศไทยล้นกองทัพ ชัยวุฒนาคมานุสรณ์เชียร์สุดลิ่ม เกณฑ์ทหารอ้างพม่าแต่ที่พม่าเขาไม่เกณฑ์ทหารโปรดทราบ ขอแสดงความยินดีกับราเมศศิลปพงศ์คณะวิทยาศาสตร์2516และ วิศวกรรม2517โยธินธาราหิรัญโชติคณะ วิศวกรรม2519ได้รับพิจารณาจากคณะกรรมการหอพักนิสิตจุฬา รับรางวัลคนดีศรีมะโด่งนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับ ถัดมาตัดมาที่หน้า7เป็นเลือกตั้ง66เลยนะครับตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีศึกษาผู้สมัครพลังประชารัฐสระแก้วนะครับชูน้ำมัน ลีลิตรับ26นะครับนี่ฮะ นางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีศึกษาในฐานะผู้สมัครสสเขต2สระแก้วพลังประชารัฐขึ้นเวทีปราศัยพื้นที่ครั้งแรก ที่อาคารอเนกประสงค์อบต.ตาหลังในอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วท่ามกลางประชาชนฟังจำนวนมาก กกต.ยันไม่ปล่อยผีพร้อมฟันคนโกงปัดผวาแจกใบส้ม ผู้สมัครสส ภูมิใจไทยไม่เกี่ยวคลิปคนซื้อเสียงเขต1สุรินทร์นะครับ ภูมิใจไทยเป็นประกรณ์มุ่งเจริญพร ส่วนเพื่อไทยเป็นอนันต์ปาลีคุปนะครับ เรียกว่าสู้กัน นี่หมอแมปเป็นทันตแพทย์นะครับ กันตพงศ์ดีชัยยะผู้สมัครสสกทม เขต31พรรคไทยสร้างไทย ท่านนี้เคยเรียนหนังสือกับผมนะครับ เคยเรียนทวิตเตอร์กับผม ตอนที่อยู่พรรคสร้างอนาคตไทยนี่ย้ายมาจากพรรคกล้าครับ น่าเห็นใจแกเหมือนกันสุดท้าย แกเป็นคนตลิ่งชันนะครับจบหมอที่ สงขลานครินทร์นะครับเป็นทันตแพทย์นะครับ วันนี้มาอยู่ไทยสร้างไทยนะครับ ก็เป็นคนตั้งใจนะครับเป็นคนตั้งใจ ก็เชียร์นะครับเชียร์แต่ว่าท้ายสุดก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนจะเลือกใครนะครับ ทันตแพทย์กันตพงศ์ ดีชัยยะไทยสร้างไทย เบอร์อะไรเนาะ ไม่บอกนะครับ <coughs> ไปดูหน้า10ประยุทธ์ จันทร์โอชาไปบุกบ้านเกิดผมเชียงใหม่นะครับ กินข้าวซอย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกพรรครวมไทยสร้างชาติ แวะกินข้าวซอยร้านลุงประกิตหนึ่งในเมนูที่ไปเสิร์ฟผู้นำ นานาชาติช่วงเอเปก 2022 ระหว่างลุยหาเสียงเชียงใหม่ ครับชาวเชียงใหม่ก็ฝากเอาประยุทธ์ออกไปตัวเนอะ เลือก พรรคคนบ้านเฮาดีกว่าเพื่อไทยนะครับ8 ปีแล้วชาวเชียงใหม่น่าจะรู้ว่า บ้านเมืองเฮาช้ำจะใดเนาะ จากหมู่คณะรัฐประหารหมู่นี้ ถ้าชาวเชียงใหม่ยังเลือกอยู่กับผู้จะอู้จะใดแล้วนะครับ เราไปดู หน้า10นะครับบิ๊กตู่เมิน ตู่ทำบุญบวงสรวงศาลหลักเมืองนะครับ เขาบอกว่าเป็นวันสถาปนา องค์พระหลักเมืองครบรอบ241 ปี กรุงเทพมหานครนะครับ ลุยหาเสียงเชียงใหม่นะครับก็ ไปหาเสียงเชียงใหม่ไปไหนบ้าง อ๋อคุณกิ่งการณเชียงใหม่เป็นผู้สมัครสส รวมไทยสร้างชาติ10 เขตเดินตลาดพ่อค้าแม่ค้ากรีด กรีดพบชาวม่อนแจ่มฝนตกชุ่มฉ่ำนะ ไม่สนโพเปลี่ยนทุกวัน บิ๊กป้อม โวผลงานสูตรเลือกตั้งนะครับ ลั่นไม่ได้เป็นเผด็จการจำแลงโอ้โห บิ๊กป้อมว่าไงนี่ต้องยืนในหลักการประชาธิปไตย แต่ด้วยความเข้าใจในอนุรักษ์นิยม และวันนี้จะมี คนโจมตีว่าผมเป็นเผด็จการจำแลง ผมอาจอธิบายจิตวิญญาณประชาธิปไตยในตัวผมยังไม่ชัดซึ่งเป็นหน้าที่ต่ออธิบายต่อไป วันนี้ประเทศเรายังไม่มีคำตอบอื่นนอกจากทำให้อนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นแก่นของชาติ อยู่ร่วมและขับเคลื่อนพัฒนาไปด้วยเสรีนิยมที่มีความคล่องตัวและได้รับการสนับสนุนจากนานาประเทศ ซึ่งผมเชื่อว่าผมทำได้ผมจะเป็นคนทำเพียงแต่น่ากังวลยิ่งกว่าการหาเสียงที่มุ่งใจชนะโจมตีขั้นรุนแรง ถึงลั่นขับไสไล่ส่งไม่ให้อยู่ร่วมชาติเกิดขึ้นได้แล้ว ทั้งที่ทุกเรื่องมีวิธีแก้ไขพลเอกประวิตรกล่าวโอ้นี่ก็ เป็นรัฐมนตรีกลาโหมในสมัย สังหารเสื้อแดงนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมประวิตรวงษ์สุวรรณนะ ต้องขึ้นศาลเหมือนกัน นั่งรถไฟปราศัยโคราชคึกนะ ประชาธิปัตย์โต้จดหมายประวิตร9ฉบับโอ้อันนี้ก็นั่งร้านห้างเดียวกัน ผ่านไปเลยนะครับเศรษฐาเขินประชาชน เรียกนายกคุณเศรษฐาไป หาเสียงที่หนองคายนะครับ จากหนองคายก็ไปอำเภอโพนพิสัย อิงรั่นรถไฟความเร็วสูงมาแน่ถ้าไม่รัฐประหารเสร็จไปนานแล้ว เสียนิดก็คือคุณเศรษฐานะเมินคลิปล้อเลียนแสะป้อม เย้ยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแค่เรือเล็ก อ๋อโหเดินทางไกลเหมือนกันนะ จากโพนพิสัยแล้วก็ย้อนมา หนองคายใช่ไหมแล้วก็ไปเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ที่เชียงคานแล้วก็เวทีสุดท้ายนี่ไป วังสะพุงโอ้โหเกือบ100 กิโลนะ ก็ไม่ถึง100ละ 70-80 โลได้ครับจากเชียงคานมาวังสะพุง ก็บอกนะครับไม่เอาพลังประชารัฐนะตั้งใจเป็นรัฐบาลพรรคเดียวไม่ต้องการร่วมกับพลังประชารัฐประชาชาติขอให้พี่น้องชาวเลยเป็นสักขีพยานกกต.ชี้นโยบายลวงยุบพรรคได้เอ้า